สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราจะมีสมาชิกใหม่ เพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนนะคะ เอ่อ คือหลานสาวของเก๋เองค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ปลาบปลื้มนะคะ ที่จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมา แต่ถามว่ากังวลไหมก็กังวลอยู่นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกัน คือสัมภาระที่เราจะเอาไปนะคะ โอเค สวัสดีเพื่อนๆยามบ่ายอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ เอ่อ แม่บัวจะต้องผ่าตัดเนาะ แต่เรามาดูเหตุการณ์กันอีกครั้งว่าตอนนี้จะเป็นยังไง ก็นั่งรอกันเฉพาะของเกศฤดีก็ห้าคน กำลังใจมาเป็นกำลังใจให้กับเกศฤดี ให้กำลังใจเกศฤดีกันหน่อยนะคะ
ไหนอ่ะ เออเออชั้นเจ็ดนะ
คลอดมาแล้ว ลูกสาว
วันนี้หลานออกมาพอดี
ลูกสาวป้า
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าแล้วเฮ้ยเฮ้ย
กำลังเข้าเต้านะคะกำลังดูดนม
ใคร ฮะ ไอ้ตา ตาก็น่ารักเข้ามา ลงมาลง ฮะไม่ไม่เดี๋ยวต้องกลับต้องกลับลูกเดี๋ยวต้องกลับก่อนแล้วก็ให้แม่มา
นี่นะคะ
เอาเถอะเดี๋ยวค่อยไป
กินเก่งจังเลย เจ้าตัวน้อย
โอ้โหกล้องมันแจ๋วเว้ย
ตัวน้อยของป้า
อ้าวกล้องมันแจ๋วเว้ย แม่มาดูดนมเดี๋ยวมึงนมผัดมันดูดสองข้างนะไม่ใช่ข้างเดียวนะมึงนะมันโชว์นมโตข้างเดียวนะ
ไม่เป็นไร
กินนี้ไปก่อน
แข็งแรงก่อน
เอ้ยแม่มันแข็งแรงก่อนเหรอเออช่างมันเถอะลูกเดี๋ยวปั๊มไว้มึงซื้อเครื่องปั๊มมามั่งหรือเปล่าเออซื้อไว้นะเดี๋ยวพ่อไอ้นี่จะได้ปั๊มปั๊มไว้เถอะ
เลี้ยงง่ายๆโตไวๆนะลูก
ถ้าผ่าผ่าเลยพ่อบอกผ่าเลย อืมผ่าเลยดูกันนี่ พ่อมาลูก แม่หลานก็เพิ่งมา เมื่อวานตะกี้ แล้วอ่ะ
ยาย แขนบัง
เออ ไม่แขมดำปี ดำจะ
หลับอีกแล้ว หมาน้อย หมาน้อย ได้แต้ม ได้แต้มรู้สึกยังไงบ้างคะได้หลานคนนี้
อ่าดีใจมากค่ะ
ดีใจมาก
ปลื้มปิ่มค่ะ เพราะที่บ้านมีแต่ตะเตียวค่ะ ได้อีแปะมาหอยมาค่อยยังชั่ว
นี่คุณแม่นะคะ คุณแม่ยังสาว แล้วก็สวยตลอด
โอ้ยคุณคุณคุณย่าแก่แล้ว
พร้อมคุณยายนะคะ
รู้ไหมตอนที่ อีกคนเล็กก็ ลงรูปมึงไปกับหลานนะ มึงกับหลานนี่ผิดกันเลยอ่ะ เขียวเลยอ่ะดำกับดำกับขาว
ฮะ อย่านะคะ นี่คุณยายตัว คุณยายแท้ๆของมินนี่นะคะ นะคะ
ดำเลย
ดำเหรอคะ เอาหาวหาวโชว์กล้องอีกเอา
ตอน ตอนแรกตอนแรกเขาบอกว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่า มึงจะกลับบ้านยังเนี่ยฝนมาแล้วนะมาเขียวปั้นเลยเออบอกกัน ถ้าตกก็ตกไปบอกตกกูกลับไม่ได้มึงก็มารับกูก็แล้วกัน
ทำไมวะ
อะไรวะ ฝน อ๋อ ทางโน้นมันอุดมสมบูรณ์ตึมตึม
ยาย ยายแมวรู้สึกยังไงคะ
สรุปว่าซื้อรถเข็นไหมยังเนี่ย สิ้นเดือนนี้ค่ะ
ยายแมวยายแมวยายแมวรู้สึกยังไงคะ
สิ้นเดือนนี้นะ
โอ้ยสุดยอดคำว่าคำว่าดีใจนะมันยังน้อยไป
อ๋อ เหรอคะ
ไม่มีอะไรเปรียบได้
คำว่าดีใจยังน้อยไป
เนาะที่ได้หลานสาวคนนี้มา
อ๋อ
วิดีโอไปเก๋
ลูกสาวสองคนลูกสาวสองคนเลยมาชิดซ้ายกันเลยค่ะ
เก่าอ่ะ
อ๋อ ค่ะ คง คง คงไม่ต้องถามคุณแม่นะคะ ว่าเจ็บปวดแค่ไหน ไม่ต้องถามค่ะ
แม่บอกกูสบายใจดีกูเจ็บสองหนค่ะ
เพราะว่าใครดูก็รู้นะคะว่า
กูเจ็บสองหนค่ะ
เจ็บแค่ไหนนะคะ
พ่อมันหายไปไหนวะ ก็ใครมันจะไปคิดล่ะ มึงกับตัวมันไม่ใช่